เดี๋ยวเด้อแม่ป้ามีเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
อือมีแต่ดอกอ้วนๆเลยจ้า พอดีงามเลย
อิหยังเอ่ยเป็นแนวนี้แม่ป้ามี
ปาดพี่น้อง
อือ
อุ้ย เท่าฟ้าใหญ่กว่าฟ้ามือแม่ปามีอีกอะอุ้ย
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
จังบ่ได้เปิดกล่องใหม่เก็บเลยครับ
นั่น พักแต่เห็นเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ อีสานบ้านฉันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อก็พ่อปามีกับแม่ปามีจ้ะ ในวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะ วันนี้คืนผู้คือเก่าได้อจ้ะ มาดามหาพาคอนแข่งกับเพจบนนะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
พิกัดกับผู้บ้านน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจ้า ไปจ้าไปลุ้นกับแม่ปามีจ้ามื้อนี้สิได้มันซ้ำใดสิได้หน่อยสิได้หลายซ้ำใดเนาะ ไปกันเลยจ้า
ครับผม ไปลุ้นน้ำเพิ่นครับ หลังจากที่ย่างมาจนเมื่อยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
แล้วก็ออกบ่หลายครับ
ออกนะ
กำลังโผล่
กำลังออกเนาะ
ตัวเก็บบ่ได้ก็มีเนาะ
จ้า
เริ่มเก็บคอนที่สองเนาะ
จ้า อุ้ย
แดดส่องเนี่ย
ดอกงามแห้งจ้ะ แกงเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บเนาะพอปะหมี่เนาะ
ครับผม ต่อเนื่องเลยเนาะตัวนี้พืชใหญ่แห้งครับ เบื้องหลังมือแม่ปะนี่เออ ใส่การได้เนาะ
จ้า
แต่ว่าให้ออกเต็มค้อนก็บ่ออกเนาะแม่ปะมี
อืม แม่จะว่าขัดออกเต็มคอนนี่พี่น้องเอ้ย
ค้อนใหญ่เลยครับ เราเป็นออกบ่หลายครับ
อ่อนอยู่เด้อจ้าบ่ได้แก่เด้อ แกงได้เนาะ
จังได้ซุปได้ลุ่น
ขัดออกเต็มคอนเนาะ
น้อยๆครับพี่น้อง เก็บบ่ได้ครับ ว่าน้ำแม่ป้ามีเพิ่นก็เล่มเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่จ้า
เล่มมาเลยครับ
ได้จ้าซ้ำนี่
กำลังออกใหม่ๆเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า พี่ ระวังเหยียบเด้อ
กรีดแน่เนาะ
จ้า
หุ่นดอกงามเพิ่นครับ ไปยาก
เก็บเห็ดน้ำแม่ปลาหมีด้วยจ้า
สิได้แกล้งบ่ล่ะ
ได้แกงขันแน่เอาแน่ก็รอลุ้นกันอีกจ้า
เดี๋ยวเด้อแม่ป้ามีเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
อือมีแต่ดอกอ้วนๆเลยจ้า พอดีงามเลย
เอาเก็บเลยเนาะ
จ้า อุ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยมึงเนี่ย ขาอ้วนๆเลยเฮ้ยนอพอปะมิ
ครับ ว่ามีก็สิไต่ค้อนนำเลยนี่แม่ป้ามีดอกนึงเอาดอกนี้ก่อน
อุ้ย
จังสิประหยัด
พอปะมีอยู่เทิงค้อนแม่ปะมีอยู่รุมแล้วจ้าพี่น้อง
พอได้ย่างง่ายครับ
อู้ยแค่แม่เพิ่น บานกว่านี้เนาะ
มืออื่นเนาะ
แม่นจ้ะ
มืออื่นพื้อเลยครับ น้อยๆนี่ป้าไว้บ่แม่ป้ามี หลายอยู่เด้
อุ้ยเอาเลยบ่หน่อยได้นี่ พอดีละลายในปากจ้าพี่น้อง
นี่เก็บไปก่อนก็ได้นี่ อืม หลายดอก มีดอกหนึ่ง
นี่บ่
เห็นบ่ทั้งลุมอีก
ไหน
นี่เออ
โอ้นี่
ไปหมูซุ่มดอกใหญ่เป็นครับ
อือ มาเลยจ้าพี่น้อง ตอนย่างขึ้นมาที่เนาะ
ย่างขึ้นมาโอ้หลายค้อนอยู่ครับ
เพิ่นบ่เกิดเนาะ
มีแต่ค้อน
เกิดบ่เบิดสุขอนเด้อจ้า แต่ถ้าเกิดบ่สุขอนนี่วุ้ย
ป้าไว้บ่ซุ่ม
เอาอยู่
บ่มีหมู่เนาะป้าไว้ก็บ่มีหมู่เนาะ
ตัวใดเอาได้ตัวใดยุบได้ จ้า
ขาใหญ่เนาะเฮ็ดน้ำหมอกเนาะ
แม่จ้ะเฮ็ดหนาววังสองสามมื้อบางหันจ้ะ
พอดีมาเอาเนาะ
จ้า
แต่ขึ้นมาอีกครับ แต่ว่าก็บ่หลายเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
แต่ค้อนนี่ก็หลายเติบแล้วครับ
ตัวใดยุบได้ยุบเลย
หลายกว่าค้อนเมื่อวานเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวาน มีอยู่ บ่หลายแห้งครับ
นี่มีแต่ใส่งามๆเลยเนาะ
เมื่อวานเฮ็ดใหม่อยู่ครับเป็นแข็งๆเนาะ มื้อนี้อ่อนนุ่มมือเลยครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะมื้อนี้แบบ นางเอกเลยล่ะจ้ะ แกงแซ่บๆ ไปจ้าไปลุ้นกันอีกกับแม่ป้ามีจ้า อือ
ยังใหม่อยู่เนาะ
แม่นจ้า
หลังเขียว
เขียวจ้ะตัวนี้
ยังเอ้ยเป็นแนวนี่แม่ป้าแม่
ปาดพี่น้อง
อือ
อุ้ย เท่าฟ้าใหญ่กว่าฟ้ามือแม่ปามีอีกอะอุ้ย พอดีสูบเนาะ
ยัง ยังจะหวานเนาะ
แม่นจ้า เฮ้ยพี่น้อง หาดอกแน่นี่พ่อสูบเลยจ้ะ อิ่มเบิดเฮือน แหน่พี่น้อง
ดอกใหญ่ขนาดเนาะ
อุ้ย
ไปลุ้นต่อครับ
ออกมองละหน่อยเนาะ
ครับ
หันออกเต็มคอนเลยบุ้ย
ข้างหน้าก็มีอีกได้ไหมป้าหมี
โอ้
บ่หลายดอกครับ ตัวนี้งามเนาะ
ครับตัวนี้ อันไหนจังสีเนาะ
ขอนเดียวกันเนาะ
จ้า
ออกห่างๆครับ ขอนนี่โหดเกิน ออกเท่านี้
ขอนบางใหญ่เนาะ
ครับ
ขอนบางใหญ่หนึ่งพี่น้องออก ห้าดอก
นี่คือขอนบักใหญ่ครับ
สองดอก
สองดอกนะแม่ป้ามีเนาะ
โอ้ย
ผมครับป้ายเพิ่น แค่สินำไปเบิ่งทางป้ายอีกครับ ทางป้ายเพิ่นเนาะ
จ้า
หมดกัดแน่แล้วครับ ตัวแห้งก็มีเลยครับ
ตัวแห้งก็มีตัว
แล้วตุ่มเก็บบ่ได้ก็มีครับ
ตัวต่อยก็มี นี่ป้าป้านี่ก็เลยได้อยู่นี่
ได้อยู่บ่ โอ้โอ้ยางมันกกใหม่ เนาะ นี่ได้ลังเขียวแล้ว
อุ้ย ลายขาว
ดึงเอาให้เบิดแกงได้อยู่ดอกซ้ำ
ไอ้เบิด
พี่อยู่พี่แม่ป้ามี
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวล่ะ
ดอกบัวใหญ่ดอกละ
โอ้ย พอดีเนาะ
ทำหมูเพิ่นแล้วครับหักออกบัวลายครับ
เอาเลยละแม่ปะมี ตือหมู ไม่ได้แกง
โอ้ยางยากแน่เนาะ
จ้า
ตัวเก็บบ่ได้ก็มีเนาะ
แม่นจ้าจักออกจังได้เฮ็ดก็เดินพี่น้อง
มาแถวนี้พักออกครับ
พอปะมี เฮ็ดก็ออก
ออกคือกันบ่
แม่นมาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่ครับพัก ใส่ละ
นี่
ออกลายอยู่บ่
ก็ได้เก็บอยู่
ยางยากเนาะ เอาเลยเนาะ
นี่เอาเลย
จังบ่ได้เปิดกล่องใหม่เก็บเลยครับ
นั่น พักก็เห็นเด้อพี่น้อง
จักสิออกหน่อยออกหลายเนาะครับมี กกออกอยู่ครับ
แม่นจ้า ย่างโจนว่าจังเห็นผัก มาเห็นผักไผว่าพอเฮ็ดเนาะบ้าน อยู่ไกลกันจ้า พี่พี่เอาพี่
ออกล่ามไปเลยตัวนี้
แม่น เอาออกบ่หนาเนาะ แต่ว่าจำนี่ก็ถือว่า ไปเก็บจ้า
ทางหน้าก็มีอีกนะครับ นี่ดอก ว้า
เอื่อยใหญ่หมู่เพิ่นเนาะ
ครับผม
เอื่อยใหญ่หมู่จ้า
มีอีกบ่ทางหน้า
บ่สุดขอนเนาะ
ครับผม หลังจากเก็บเห็ดคอนนี้แล้วครับ
เก็บผักจ้า
อยู่เทิงคอนเลยเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
แม่นจ้าพี่น้องแน่จ้า
ครับเอาไปเบิ่งไกลๆครับ เอาเลยเนาะเฮาเนาะ
แม่นจ้า เบิ่งเด้อสินับไปเบิ่งเด้อแสง
เก็บยาวเลยเนาะ
แสง นี่จ้า พอดีเลยจ้ะพี่พี่
โกงมาอีก โกงมาหากล่องสิละ
อุ้ยงามแฮงพี่น้อง
ตัวนี้ออกกลางนะครับ
อู้ตัวนี้งามแฮงพี่น้อง พี่พี่อีก
มีอีกบ่
นี่นี่ อู้ออกคืองานเลยเด้ อย่างจนว่าจังพอจ้า
เก็บเลยไหมป้าหมี
ไปแห้งบ่ได้เด้ โอ้ จะเป็นเตี่ยเด้เอ้า
จังมาใหม่เลยบ่มาได้บ่
ได้อยู่ เบิ่งสิเอาให้เบิ่งเด้อสิเอาให้เบิ่งเบิ่งแน่พี่น้องพี่น้อง
ได้ละ โอ้ อวบเลยครับอ้าวเด็ดเลย
งามงาม งามจนว่าจังพอเนาะ
นี่เนาะ นี่ดอกหนึ่งนี่
โอ้นี่
กงลงมาหากล่องเด้
นี่
เออ นี่ให้มันสั่นไหลอ้าวสวยๆเลยครับ
เป็นตาได้ต้มบ่เนาะจ้าลุ้นกันจ้อจ้า
กกหน่อยๆเนาะหักดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้า
นี่ครับกกหนึ่งครับ มีหยอนอยู่ครับมันจะโกงมา คือ หยอน เก็บเลยไหมพ่อแม่
งามแฮงเนาะ
ตัวนี้อ่อนๆครับโกงได้บ่ไหมพ่อแม่
เฮ้ยกำลัง
ยานมันยานมันหักป้าไปก่อนเนาะ
เฮ้ย แม่จะกำลังแตกกันเลยนั่น
กำลังแผ่แวะเลย ตัวนี้ออกกลางแน่เนาะ
จ้า ตัวนี้ได้พอบะหมี่มันได้หลายดีมันได้กินทุกแจงเลย
ลุ้นต่อแซงนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สองเลยเนาะ
แม่นจ้า
ยังมีจังหวะจังสิถ่ายไกลๆเนาะโอ้หักเลย
อุ้ย
โอเค อ่า นี่ครับ ลักษณะต้นแม่ป้ามีโกงไว้แล้วครับ ออกหลายหยอดอยู่บ่แม่ป้ามี
ออกสองยอดจ้า
พี่เด้พี่
นั่นละ
ทั้งผุนก็มีเด้
นั่นละเป็นบะหมี่เค็มตัวนั่นละมาเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ยอดบ่ใหญ่ปานใดจ้า
เป็นโกงลงมาเลยครับ รสชาติเป็นหวานอย่างเดียวเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ ตาม
กินสุกได้อย่างเดียวเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะบางต้นก็ดอกน้อยบางต้นก็ดอกใหญ่จ้า
กินสุกอย่างเดียวครับเพราะว่ามันสิคั่นเนาะ
แม่นจ้ะ
กินดิบ มีแต่กกเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้าแต่ละดอกมันพอปะแม่
บ่ทันมีครับทางนี้
อุ้ย ทำไมมันออกเนาะพี่น้องดงนี่ อุ้ยมีแต่กกงามๆเลยจ้า
รุ่นต่อมองหนาเนาะ
จ้า
คือสิบ่มีดอกแม่ป้ามี คันมีมันเห็นแน่เลย
เนาะ
ครับผมมาสรุปผลงานการหาของป่าของเฮามื้อนี้ครับ
หมานอยู่จ้าพี่น้อง
ครับหลักๆก็มาเลาะ
หาเห็ดบดกับผักขอนแคนจ้ะ
หาเห็ดบด ผักขอนแคนครับ
เห็ดบดมื้อนี้มีแต่งามๆเลยจ้ะ
ครับก็ดอกใหญ่แน่เนาะขึ้นกระตาแน่ครับผักขอนแคนก็ได้น้อยนึงครับเก็บ
แม่จ้ะ จ้า
เลาะจนหวา
ออกจุ่มเดียวเนาะจ้ะ
ครับผม
ถือว่าหมานอยู่จ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปาเมก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบบุญขอบคุณผู้ที่ติดตามและให้กำลังใจพ่อปาเมกับแม่ปาเมจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าจ้า